ก่อนหน้านี้เราได้มีการทำกระบวนการมีส่วนร่วมไปแล้วเมื่อกลางปีที่แล้วเราใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดก็ได้มีการสัมภาษณ์ทางออนไลน์กับทั้งคณาจารย์จาก 19 คณะนะคะก็จะมีช่วงเวลาที่สัมภาษณ์ก็จะสัมภาษณ์เรื่องของยุทธศาสตร์ใน 5 ข้อนี้หรือว่าความเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นสภาพปัจจุบันของมหาลัยสิ่งต้องปรับปรุงสิ่งที่จะเป็นภาพฝันในอนาคตหรือยุทธศาสตร์สำคัญของแต่ละคณะค่ะ แล้วก็มีการทำ focus group กับกลุ่มนักศึกษานะคะ ก็มีประเด็นคำถามเรื่องของการใช้การเน้นในเรื่องของการใช้วิถีชีวิตของนักศึกษาเองสิ่งที่นักศึกษาต้องการเพิ่มเติมหรือว่าสิ่งที่ขาดหรือว่าสิ่งที่เขาอยากให้มข.เป็นในอนาคตนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาจากการทำกระบวนการกับนักศึกษาค่ะก็คือจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าปัญหาที่เขาอยากให้แก้ไขเร่งด่วนในชีวิตประจำวันณปัจจุบันนะคะก็จะมีเรื่องปัญหาจราจรเรื่องความไม่ปลอดภัยอันนี้คือเขาเป็นหลักเรื่องความไม่ปลอดภัยเรื่องไฟแสงสว่างเรื่องถนนที่มีลูกระนาดหรือถนนที่มีความขรุขระหรือว่าจะเป็นเรื่องของภูมิทัศน์การปรับภูมิทัศน์ต่างๆให้น่าใช้มากขึ้นหรือว่าเป็นเรื่องของการเรื่องของความปลอดภัยเรื่องแสงสว่างเรื่องของการใช้พื้นที่ส่วนกลางโดยเฉพาะการใช้พื้นที่อ่านหนังสือที่นักศึกษาแจ้งว่ามีน้อยแล้วก็อยากให้มีการปรับปรุงพื้นที่คอมเพล็กซ์เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่นักศึกษาอยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆเราก็ได้เอาปัญหาเหล่านี้ไปแมปลงไปในพื้นที่ผังของมหาลัยว่ามีส่วนไหนบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการเพิ่มเติมก็หลักก็จะเป็นหลักเดียวกันก็คือเรื่องจากเรื่องจราจรเรื่องความปลอดภัยเรื่องภูมิทัศน์ก็คืออยากจะให้ปรับบึงสีฐานให้น่าใช้ขึ้นการปรับพื้นที่บริเวณบึงสาพลาติก็คือการปรับภูมิทัศน์ให้คนสามารถเข้าไปใช้งานได้เรื่องกิจกรรมเรื่องความปลอดภัยเรื่องการปรับปรุงพื้นที่ส่วนกลางอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักศึกษาอยาก เป็นภาพฝันที่อยากให้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ